สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox นั่นเองนะครับแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันใน map Ground Peace นะครับอ่าวันนี้เราก็จะมานั่งเล่นนี่แหละ โอเค เดี๋ยวดูก่อน เอ้ย map นี้มีผลนะครับแต่ดูเหมือนว่าผลมันจะ ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะอันนี้ผมใช้ผลอะไรวะ ผลกาวเอออันนี้ผลกาว ผลกาวหรือจะเรียกโมจิก็ได้อะแล้วแต่คนจะเรียก โยรุในแมปนี้นะมีฟรีด้วยนะอยู่ตรงนี้นี่ เดี๋ยวจะพามาดูไม่รู้ว่าเคยรีวิวไปยังนะ จำไม่ได้ละนี่นี่เรามาตรงนี้ นี่นะเราต้องใช้ทั้งหมดหนึ่งร้อยทองกดไป ประมาณ หนึ่งหมื่น ครั้งน่าจะมีออกนะครับโยรุ นี่โยรุเป็นแบบนี้ กด skill Z เป็น skill อะไรไม่รู้นะ ขึ้นดาบปะ อืมใช่ขึ้นดาบแต่มันค่อนข้างเล็กหน่อยนะ ฟึบ skill Z ไม่มีเอ้ย skill X ไม่มี skill C ไม่มี V ไม่มี แต่ผลส่วนใหญ่ก็ใช้แต่ผลดาบผลกาว ทำไมทำไม damage ผลมันเบากว่าเดิมอะหรือว่ามัน bug อุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงแรงแรงทำไปเล่นไปแรงแรง แต่ก่อนเลเวลตันแค่หนึ่งพันตอนนี้เลเวลตันสุดแม่งก็เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ อ่าสองพันแปดมั้ง เอาอันนี้เปลี่ยนเป็นลิงแล้วเหรอก่อนหน้านั้นเป็นไอ้นี่นี่ไฟโง่ๆ แต่ลอกนี้เป็นลิงแล้วเว้ย ไหนดูดิเปลี่ยนอะไรไปอีกมั่งหลังนี้ยังอยู่เหมือนเดิมไหมอ่ายังอยู่ ไออันนี้นะมันเป็นดาบนะอ่าดาบ อ่าดาบของ ของใครวะ ปานปานไฟอะใน ในเรื่องดาบพิฆาตอสูรน่ะผมก็จำไม่ได้ดาบของใคร จำได้แค่จำได้แค่ธาตุอันนี้อะไรเนี่ย ต้องมีเลเวลพันขึ้นไปไปโลกที่สองเอ้ามีโลกสองแล้วเหรอ เฮ้ยน่าสนใจไปดูแป๊บ กด เอาไปดิเออไปแล้วโอเค อืมอันนี้รี status ไหนดูดิโลกสองมีอะไรเท่ๆเจ๋งๆ เอานี้โลกสองไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟวีอะ status ก่อน อัพเลือดสักหน่อยดีกว่ามั้งเนี่ย เลือดผมอัพไปแค่นิดเดียวเอง อ่ะ ทำไมเจ้าตัวนี้มันดูง่อยๆจัง โอ้ย ไอเวนนี่สงสัยหาเรื่องส้นตีนละ มึงหาเรื่องผิดคนแล้วแหละไอ้หนุ่ม อื้อหือ สัตว์แรงจังว่าผล มึง มึงอัพยังไงให้ผลแรงวะ ไม่เห็นมี skill สำหรับอัพผลเลยเนี่ย ไม่เห็นมีอันไหนที่ให้อัพผลเลยวะ มีแต่ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้น่าจะเกี่ยวกับผลปะ ไม่รู้ เดี๋ยว re status แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเรามานั่งอัพใหม่ อ่า ค่อยๆอัพไป ขี้เกียจมานั่ง ทำทีหลังเว้ย เสียเวลาวะ ไอ้ lucky นี่คือเป็นโอกาสที่ได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะแล้วก็ได้นี่นะครับ อ่า ได้โชคก็คือเวลาเราไม่มีโชคอะไรเยอะมากเราจะ ส่งผลได้ดีขึ้นเลยอย่างงี้ อันนี้อัพแล้วแต่นะครับ ช่วงแรกๆแนะ แนะนำให้อัพประมาณแบบ ไม่ต้องไปเน้น defense เยอะ ประมาณนั้นอ่ะ อันนี้น่าจะเกี่ยวกับผลแน่เลย เมื่อกี้นี่อัพไปไม่ได้เยอะเท่าไหร่หรอก เอาไปอย่างละพันไป อ่ะ เอาพันสองเออ เอาเลยเข้าไป หนึ่งพัน อ่ะ ดูดิ มันจะขึ้นเท่าไหร่ แม่งเป็น skill skill dark อะผล dark อะ แล้วเราก็ไม่มีผลอะไรที่เจ๋งกว่านี้ งั้นเดี๋ยวขอตัวไปเซิร์ฟวี ของตัวเองก่อนละกัน มาฆ่ากูดิ ไอ้สัส โอเค เดี๋ยวตัดไปเจอกันอีกทีหนึ่งในเซิร์ฟวี อ่า โอเค กลับมาแล้วโลกหนึ่ง เราไปโลกนู้นแล้วเราต้องกลับมาโลกนี้ด้วยนะ อันนี้คืออะไรอะ ช่องเก็บของ เดี๋ยวนี้มีช่องเก็บของแล้ววะ เดี๋ยวนี้แม่งไม่ธรรมดา เดี๋ยวอัพ status อ่า เอา lucky เพิ่มเข้ามาหนึ่ง หนึ่งร้อยไอ้นี่ก็มา ที่เหลือก็ อัพดาบให้สัก เท่า เท่า เท่านี้ สองพัน อ่ะ โอเค แค่นี้แหละ ผมไม่ค่อยชอบเวลามันไม่เหมือนกันนะ ไม่เท่ากันอะไรอย่างงี้ ค่อนข้างขัดใจ อ่า เดี๋ยวเรามาสุ่มผลกันเลยแล้วกัน อย่างแรก เราเอาผลอื่นก่อน ผลนี้แม่งกาก จริงๆเป็นผลที่ขยะที่สุดเลยมั้งเนี่ย นี่นะ สุ่มผลอยู่ตรงนี้นะ สามพันเอง บอม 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 เฮ้ย นี่มันผลสายฟ้านี่ แดก ไหนดูดิสายฟ้าแรงแค่ไหนกันเชียววะ โอ้โหอลังการ โอ้โหอลังการเอาเรื่อง เอาไม่มี skill C อ่ะ V F มีอยู่สอง skill เวนเอ้ยอลังการได้แค่นี้เอง <laughs> เฮ้ยเพื่อความชัวร์ เดี๋ยวเราต้อง สุ่มไป บอมบอมอีกแล้วผลขยะนี่เต็มจริงๆผลกาวผลบอมบอม เป็นบอมเยอะชิบหายเลยสายฟ้านี่ถือว่าก็ดีอยู่นะ มีผลอื่นอีกไหมเนี่ยโอ้โหโอ้โหขยะสัสๆ ไหนดูดิ มีผล dark dark นี่ดีอยู่ผลใหม่นะผล dark เพราะผมก็ไม่ได้เล่นนานผลแสงนี่ผลเก่าค่อนข้างขยะ ผลกาวผลขยะอยู่แล้ว โอเคเดี๋ยวเราสุ่มไปเรื่อยๆแล้วกัน คัดผลก่อน เอาผลขยะทิ้งไป พอดีว่าไม่ชอบเก็บขยะเอาไว้อะนะ อ่ะ มีผล dark ผลบอมผลบอมผลแสง บอมบอมแสงไอสัตว์เยอะจังวะผลบอมก็ขยะอยู่แล้ว ยังจะเสือกเยอะอีกนะแสงก็เหมือนกัน ผลไฟผลไฟก็ขยะพอๆกัน อ่ามีเวนอมเวนอมนี่คือผลใหม่นะอ่ะเก็บไป มีผลอะไรอีกที่ใหม่ ผลกุระอ่ากุระนี่น่าจะไม่ได้ใหม่หรอกแต่ดีอยู่ เดี๋ยวจะคัดผลเอาไว้เผื่อคุณผู้ชมมาเล่นตามก็จะได้ตาม เอาแล้วกันนะไปหาเอาเองแล้วกัน ดูให้ดูหมดแล้ว <laughs> ต้องพูดแบบนี้ ไม่ได้เอาทุกอย่างไปไว้ที่นั่นหมดแล้วนะแต่ให้ดูหมดแล้ว เฮ้ย เสียดายว่ะกดไปอีกเยอะๆเลยอะ อีกนิดนึง นี่สุ่มไปเป็นร้อยผลแล้วนะทำไปเล่นไป มันต้องมีของดีมั่งแหละอะพอแค่นี้พอ ทิ้งขยะก่อน แล้วเราจะมาคัดอีกทีหนึ่งอ่ะไหนดูซิมีอะไรมีขยะหนึ่งชิ้นเปิดมาก็ขยะก่อนเลย ขยะขยะขยะบอมบอมขยะผลขยะเต็มไปหมดเลย ให้ตายดิเป็นคนไร้ซึ่งดวงก็อย่างนี้สินะ เนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้มีโชคเยอะขนาดนั้นอ่ะมันก็จะประมาณนี้แหละนะครับ มันจะต่างกับที่เราอัพโชคเยอะๆนะ ถ้าเกิดมีโชคเป็นพันนะผลขยะจะออกมาน้อยมากผมจะบอกให้ผลไฟ ผลขยะอ่ะเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูแล้วกัน อ่ะ อ่ะผลเวนอม ผลพิษได้แหละ ผลสายฟ้า ที่เหลือก็บอมอันนี้ก็กาวกาวเคยเล่นไปแล้วเนี่ย เห็นหมดแล้วเนี่ยกาวบอม อ่ะ อ่ะ เหลือบอมมาให้ลูกหนึ่ง มันจริงๆมันมีผลเยอะกว่านี้นะ แต่ดูเหมือนว่าผมจะดวงส้นตีน <laughs> เหมือนว่าจะเป็นดวงขยะ ก็เลยมีอยู่ มีออกมาแค่นี้ อ่ะ เดี๋ยว อ่ะ inventory มันใช้งานไงวะ เราต้องถือผลก่อนปะ ก่อนจะถือผลทดสอบก่อนเลยทิ้งได้ไหม อ่ะ ทิ้งได้นี่หว่า อ่ะ เดี๋ยวทิ้งไปก่อน เดี๋ยวเรามาค่อยเลือกทีหลังว่าจะเอาผลอะไร ผล dark นี่ผมเล่นแน่นอนแหละ อ่า เราเอาผลที่มีเยอะที่สุด หรือว่าผลขยะก่อนแล้วกัน ผลบอม ผลขยะก่อน โอเค เราเริ่มจากขยะชิ้นหนึ่ง skill Z มันเป็น skill แบบนี้นะ เป็นการระเบิดแบบวงกว้าง กว้าง กว้างแค่นี้เอง skill สองไม่มี สามไม่มี สี่ไม่มี F ไม่มี โอเค ไม่มี ต่อไปคือผล ผลอะไรดี นี่ ผลกุระ อ่ะ ผลกุระ กุระ กุระ skill หนึ่ง ไม่ใช่ผลกุระนี่หว่า ไอผลไอ้นี่ ผล อ่า ผลแรงดึงดูด เออ ผมลืมไป ไม่ใช่กุระ โทษที อันนี้ผลแรงดึงดูด อันนี้อ่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะ แรงดึงดูด ต่อไปคือผลไฟที่ผมบอกว่าขยะ แสงโยนทิ้งไปหมดแล้ว ไม่ต่างกันอะไฟกับแสงพอๆกันนะครับ นี่ skill สาวัคคี นี่ประมาณนี้ นี่ก็เหมือนกัน skill สองนะ สาวัคคีเหมือนกันเลย skill สามแค่นี้เอง skill สี่ไม่มี บินไม่ได้ อ่ะ ตามนี้นะ ต่อไปผลเวนอม อ่ะ ไหนดูซิเวนอมเป็นยังไง skill หนึ่ง โอ้ skill หนึ่งก็ดีอยู่นะ ทำไปเล่นไปน่าจะเหมาะฟาร์ม skill สอง คืออะไร อ๋อ ตัวเราจะเป็นพิษเหรอ เฮ้ยเจ๋งว่ะ เวนอมเจ๋งว่ะ และ และอยู่นานปะ เหมือนว่าจะอยู่นานด้วยนะ skill สามคืออะไร skill C นะ skill C ไม่มี V ไม่มี F บินไม่ได้ โอเค ต่อไปคือผลนี้น่าจะเป็นผล dark อ่ะ ไหนเราลองดูกันว่าผล dark จะเป็นยังไง skill หนึ่ง อู้ skill สองไม่มี สามไม่มี สี่ไม่มี skill หนึ่ง มัน cooldown เร็วแค่ไหน โอ้ เร็วอยู่นะ แป๊บแป๊บก็มา เดี๋ยวไอ้สองผลนี้เก็บไว้ก่อน อ่า อ๋อ เรามาอย่างนี้เนี่ยนะ เดี๋ยวเราลองไปลองงัดกับบอสดีกว่าว่าแอป skill นี้แรงแค่ไหนของผลนี้ ผลความมืด เสียดายนะยังไม่มี awake นะเกมแบบนี้ อ๋อ เป็นเหมือนกับ black hole อารมณ์ว่าเป็น black hole โอ้เจ๋งดีว่ะ อันนี้คือการสุ่มเผ่านะครับ อ่าเนี่ยไอหินเนี่ยเอาไว้ไป อ่าไปเปลี่ยนเผ่านะ มันจะแรนดอมเผ่าให้เราด้วย ไม่ได้แรนดอมหรือมันเป็นเผ่าหินเออ ในนี้ก็ยังมีของอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร น้ำเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ใช้เงินซื้อ อ๋อใช่ ใช้เงินซื้อจริงๆด้วย หนึ่งหมื่น ทุกสิ่งทุกอย่างแก้ไขด้วยได้เงินเท่านั้นสินะ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นดาบที่เอาไว้สุ่มเผ่าข้างบนนะมีสุ่มเผ่าด้วยนะ ถ้าเรามีดาบ มันจะแรนดอมเผ่าว่าได้เผ่าอะไร ซึ่งว่าตัวนี้ค่อนข้าง exclusive เลยความแรงของอาวุธแม่ง โคตรพ่อโคตรแม่จะแรงเลย <laughs> วิธีการจะฟาร์มมันนับก็คือเราต้องมีโยรุ ถามว่าจะทำยังไง ก็ง่ายๆนะครับ เรียกมันมา นี่ดูเอาไว้เป็นบั๊กของแมปนี้นะ นี่เรียกมันมา มันไม่มาวะ มานี่ โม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  โมโมไม่มาวะ รู้สึกว่าจะต้องมานี่ โมโมอุ้ยแรงอยู่นะ ผลมืดอะ ไม่ได้ผลมืดนี่หว่า เป็นเพราะ เป็นเพราะโยรุนี่หว่าที่แรงๆอะ เป็นเพราะโยรุนี่หว่าที่แรงอะ อ่าเราก็จะได้ดาบส้นตีนนี่มา ซึ่งว่าใช้งานไม่ได้ เราก็จะต้องเอามาใช้งานตรงนี้นะ เป็นการสุ่ม สุ่มเผ่าจะอยู่ตรงนี้ นี่ นี่นะครับ ต้องมีดาบเจ้านี่เท่านั้นเพื่อ สุ่มเผ่าใช้เงินทั้งหมดหนึ่งหมื่น อ่า โอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ในการได้นะ ซึ่งขี้เกียจผมใช้เผ่ามิงอยู่แล้ว <laughs> เผ่ามิงนี่เปอร์เซ็นต์ได้คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวค่อยพาไปดู ค่อยพาไปเอานะ อ่า ตรงนี้จะมีจุดสุ่มเผ่าอยู่ นี่คือเผ่าหินนะ ไอเผ่านี้ค่อนข้างจะมีความถึกนะ เน้นถึกนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรมาก ส่วนตรงนี้นะครับ เอาไว้สำหรับหา เอ่อ ต้องเรียกว่าเป็นการหา ดาบไว้นั่นอะ ผมลืมไปแล้ว <laughs> ดาบพิฆาตอสูรแล้วกัน อ่ะ ผมเรียกงี้แล้วกัน ใช้ ใช้เจ้าตรงนี้เนี่ยแหละ ผลดาร์กนี่มัน ก็แรงอยู่นะ ก็แรงอยู่นะ อย่าโดนมันตีนะ ผมบอกก่อน ขี้แตกเลยนะ <laughs> เวลเลือดห้าพันก็ตีกระจุยนะ เนี่ยดาบที่มันถืออยู่นะครับ ดาบของใครไม่รู้เคนชิโร่ปะ เนี่ย ดาบที่มันถืออยู่อะ เราจะมีเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ ซึ่งโอกาสได้มันก็น้อยอยู่แล้วนะ นี่เราจะได้ทองมา อ่า แบบนี้ นี่นะ ไม่ได้ทองนี่ไฟบอล เราต้องมีเงินทั้งหมด สามหมื่น เพื่อจะไปซื้อดาบเล่มนั้นนะครับ นี่เดี๋ยวพาไปดู ไหนๆก็ตีมันตายทั้งทีแล้วขอทดสอบหน่อย ผมว่าผลมืดนี่เหมาะกับการฟาร์มดีนะ โอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรากดที่ทอง อ๋อใช้เงิน สองหมื่น นี่กดที่ทองปุ๊บ อ่าไม่ได้ ถ้าได้นะมันจะไอ้นี่เลยนะ เราจะตายแล้วเราก็จะได้ดาบมาแทนนะครับ แทนดาบโยรุอะไรแบบนี้ อ่า อึ๊บ โลกนี้เหมาะกับการฟาร์มเวลไปก่อน ก็ status จับตามผมก็ได้นะ หรือจะเน้นเวลาจะสุ่มผลก็ลบอย่างอื่นแม่งออกไปแล้วก็มาเน้น lucky ทีหลังอะไรแบบนี้ ก็ได้นะ แล้วแต่คนชอบนะ ไอเสานั่น อ๋อ ไอจุดตีบอสนี่หวะ หมดละ ทั้ง map ก็ไม่มีอะไรนะ อ่า นี่ อ่า เกิดข้อผิดพลาดนะปุ๊บปั๊บบาบาบา โอเค มันเป็น bug มันเป็น bug ที่เราไปติดหินแล้วมันก็ล่วง map ไปนะ โอเคครับ ก็หากชอบคลิปนี้นะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วย แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ บ๊ายบาย